โบ
มันไหนไม่ต่อไม่ต่อ
บางหมายกินเลยร้านเนี้ย
เอาใส่กระเปีย
อันนี้สองผีประมาณสองที่นะคะกะปิต้องชั่ง
สูตรมันจะแน่นอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ชั่งนี่คือกะปิ
มีอะไรอีกครับ
น้ำตาลต้องชั่ง
วัตถุดิบ น้ำตาลเอาชั่งก่อนเลย เพื่อความมาตรฐาน เดี๋ยวใช้น้ำตาลปึก
น้ำตาลปี๊บนะจะเอาไปทำสูตรเหรอ
ไม่จะไม่ได้จับสูตรเลยค่ะ
ดิบหลักคือต้องเป็นกะปิต้องดีหอมมาจากกะปิ แล้วก็เป็นจากกุ้งจริง ๆ ที่เป็นเนื้อกุ้งนะคะ ไม่ปนไม่ปนอะไรที่เป็นปลาหรืออะไรต้องเป็นกุ้งจริง
ครับ
ๆ แล้วก็ไม่มีสี
แล้วมี มีอะไรอีกครับ
แล้วก็มีวัตถุดิบต่อไปก็คือหอมนะคะ หอมซอย ซอยแบบกลางๆ ไม่ต้องให้บางมากแล้วก็ไม่หนา
ครับ
แล้วก็มีอันนี้เป็นเครื่องเคียงก็คือมีสตอแล้วก็พริก หมูสามชั้น คือจะต้องเป็นหมูที่ว่าติดมันนิดนึง
แล้วก็
ตัดด้วยพริกไทยค่ะ ก็น้ำตาลปี๊บที่นี่จะใช้น้ำตาลปี๊บเป็นหลัก น้ำตาลมะพร้าวนะคะ
ครับ
แล้วก็ใส่หมูลงไปเลยที่เราเตรียมนะคะผัดให้เข้ากันดี
น้ำตาลปี๊บ
ใส่ลงไปเลยนะคะ
เดี๋ยวช้าๆอ่าอ่าทีนี้ใส่ใส่หอมแดงพริกสตอพริกนะอ่า
หมูเคยหอมร้านต้นฝน เชิญนะคะ
อืม ตอนยกเข้ามาเลยนะ
ขออนุญาตนะคะ
อันนี้อร่อยโอ้อันนี้อร่อยจริง
อ๋อ
ตักแลสวยเออ ตักขึ้นเราก็ยกอย่างนั้นเลย
คือทำแล้วกินแล้วก็แบบ
ตักเลยตักเลย
เอาเข้าปากอ่ะไป
กินเลยจ้ะกินเลยจ้ะ
อ่ะไป
อาแพ้ตัก
น้องแพลวทำหน้าที่แทนพี่แอนหน่อย
น้องแพ้เลย
ตอนนี้ต้องสลับกันมาแล้ว พี่แอนแต่ก่อนเขาออกกล้องไงต้องเป็นน้องแพลวแล้วพูดเนี่ยหมดยามแล้ว
หมดยามแล้วไง หมกหมดยาม
หมดยามแล้ว
กูก็หมดยามแล้ว
ต่อไปต้องสลับกันจะไม่เจอกันครบ
อืม เอาพี่อ้วน
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ
ดีเลย
หมูเคยหอม
อ๋อนี่จะกล้าไปเหรอ
หอมเคยเหรอ
ร่อยไหมร่อยไหม
เคยหอม
ของดีเลยครับ อร่อยครับ เชิญเลยครับต่อเลยครับ
ร้อยแรงร้อยแรง
ตัวข้ามไปฝั่งนู้นอะตัวไหน
วันแรกที่ได้อะเพื่อนๆที่เป็นแบบคือคนสนิทกันเขาก็มาแบบ
ดีใจ
เออทำไมยางขายยางล้อรถเท่าไหร่ไม่ได้มาอุดหนุนเลยจนว่าเราอะได้รางวัล เราก็งงว่าเออยางล้อรถอ๋อนึกแล้วมิชลินคือเขาคิดว่าเป็นยางล้อรถนะคะเขาไม่ได้คิดว่าเป็นอาหารนะคะ การที่เราได้รางวัลเนี่ยนึกว่าเราได้จากการขายล้อรถแล้วได้เป้าได้ยอดจะได้ไปเที่ยวเมืองนอก
เมนูที่ได้มิชลินคือเมนูอะไรบ้างครับ
ก็มียำต้นฝนนี้แล้วก็มีหมูเคยหอม แล้วก็มีแกงปู แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้สั่งแกงปูนะคะ
ไปไหนแล้วแกไป.